สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายฆฤณ เหลืองหิรัญ จากโรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศัยกระจ่างสิงหเสนีครับ วันนี้ผมจะมาบรรเลงเพลงลาวล่องน่านครับ คลิปวิดีโอนี้สำหรับการประกวดแข่งขันบิ๊กซีดนตรีไทย พ.ศ. 2565 ครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ